เจอคลิปนี้ในครั้งแรก คำตอบจะเป็นเวลาปัจจุบันของคุณเสมอ ขอให้มีความสุข สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ Random ในหัวข้อ ใครหนอที่กำลังหวั่นไหว หัวใจเขากำลังอยากจะสารภาพรักกับคุณใจแทบขาด โอ้โห หวั่นไหวขนาดนี้ ใช่คนที่คุณแอบคิดไว้หรือเปล่าคะ วันนี้ค่ะจึงเป็น Random ในหัวข้อนี้ขึ้นมา และเจ้าของพลังงาน Random นี้เป็นคนที่อยู่ในกลุ่มราศีเมษ ราศีสิงห์ ราศีธนู คุณคือเจ้าของค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ ชาวลัคนาเมษ ลัคนาสิงห์ ลัคนาธนู เรามาฟัง Random นี้ที่เป็นสิ่งที่จักรวาลอยากจะบอกกับคุณค่ะ ขออนุญาตเปิดในส่วนของพลังงานของคุณก่อนนะคะ ทุกการดูดวงควรจะเช็คพื้นพลังงานของคุณก่อนนะคะว่าดวงของคุณนั้นประตูแห่งความรักเปิดหรือเปล่า โชคชะตาแห่งวาสนาในด้านความรักเปิดหรือเปล่านะคะ ขอดูพลังงานของคุณหน่อยนะ ว้าว พลังงานของเกณฑ์ในดวงความรักของคุณ ว้าว มีไพ่ The Tower มีไพ่ Hangman ใจของคุณแอบรอคนรักเก่าหรือเปล่าคะ หืม ใจของคุณแอบรอคนรักเก่าหรือเปล่า หรือแอบปรารถนาให้ความสัมพันธ์เก่า ที่มันอาจจะเหมือนกับว่าห่างกันไปหรือว่าจบกันไปแล้วเนี่ย ให้กลับมาเหมือนกับว่ารื้อฟื้นความสัมพันธ์ด้วยหรือเปล่าคะ ถ้าคุณมีแรงปรารถนาแบบนั้น เดี๋ยวคุณต้องดูต่อไปว่าราศีอะไรกำลังจะเข้ามาสารภาพรักหรือเข้ามาสารภาพคำขอโทษเพื่อกลับมารักคุณกันแน่ใช้ได้หมดเลยอ่ะเดี๋ยวเรามาว่ากันเหมือนหัวใจของคุณนะคะ ถ้าไม่หวั่นไหวกับความสัมพันธ์เก่า อยากให้คนรักเก่ากลับมาก็คือยังคงรู้สึกกลัวที่จะเริ่มต้นรักนั่นเอง ไม่จำเป็นไม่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 จำเป็นที่หัวใจคุณจะต้องกลัวไปก่อน ขอใช้คำนี้ดีกว่า อ่ะเดี๋ยวเรามาต่อนะคะ ก่อนอื่นนะยินดีต้อนรับค่ะ เข้าสู่โลกแห่งความเชื่อนะ โลกแห่งความมหัศจรรย์ของอาจารย์วาสนา Amazing Tarot Channel นะคะ กดติดตามเป็นค่าครูนะคะ เพื่อส่งผลต่อพลังงานนะคะ และให้โอกาสของโชคชะตาได้เปิดกว้างให้จูนติดกับคุณอีกครั้งในทุกๆคลิปนะคะ อ่ะ มา ขอดูสิคะว่าราศีใครหนอกำลังจะอ่อนหวาน อ่อนไหว หวั่นไหวที่จะมาสารภาพรักคุณ ขอประตูดวงเปิดด้วยนะคะ ขอประตูดวงความรักของคุณเปิดด้วยนะ ถึงแม้จะเป็นคนรักเก่าที่คุณแอบคิดถึงอยู่ก็ตาม ก็ขอให้เป็นราศีของเขาขึ้นมานะคะ จะได้รู้สึกถึงพลังในในความคาดหวังนั้นนะ ราศีที่จะเข้ามานะคะ อาจจะเป็นคนรักเก่าของคุณด้วย และอาจจะเป็นรักใหม่ของคุณด้วยนะคะ ที่จะเข้ามาในการสารภาพรักครั้งต่อไป กำลังหวั่นไหวที่อยากจะสารภาพรัก โอ้ดีใจด้วยนะคะ มีตำแหน่งของใครที่ปรารถนารักเก่านะคะ คนรักเก่าก็อาจจะมีเกณฑ์กลับเข้ามา เพื่อที่เชื่อมโยงหัวใจกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ เดี๋ยวขอแจ้งราศีเนาะ มีเกณฑ์ที่เขาคนนั้นจะเป็นคนที่อยู่ในกลุ่มของชาวราศีมังกร ราศีพฤษภ ราศีกันนะคะ เข้าเกณฑ์ทั้งคนรักเก่า เข้าเกณฑ์ทั้งคนใหม่นะคะ มังกร พฤษภกันนะ แล้วก็มีไพ่อีกตำแหน่งหนึ่งที่มีพลังงานก็คือเป็นตำแหน่งพลังงานเดียวกันกับคุณค่ะ ราศีเมษ ราศีสิงห์ แล้วก็ราศีธนูกำลังจะเข้ามา ดังนั้นทั้งหกราศีนี้จะเป็นเกณฑ์รักเก่าที่กลับมา ถ้าใช่มีโอกาสที่เขาจะกลับมาสารภาพ และกลับมาขอคืนดีค่ะ และถ้าเป็นความรักใหม่ก็จะอยู่ในเกณฑ์ของการหวั่นไหวที่เขาแอบรักแอบชอบเราอยู่ อ่า ดีจังเลยนะ มีตัวเลขอะไรเข้ามาบ้าง อ่า เดี๋ยวขอผู้ทำนายดูนิดนึงนะคะ ตัวเลขของเขามา โอ้ บอกได้เลยว่ามีความเป็นนักษัตรด้วยนะคะ พลังงานนักษัตรถ้าคุณรู้ราศีอย่างเดียว ถ้าตรงแล้วถือว่าใช้ได้เนาะ อ่ะ ฟังนักษัตรต่อนะคะ นักษัตรที่เข้ามาเกี่ยวพันนะคะ จะเป็นคนนัก อ่า นักษัตร รา อ่า เป็นนักษัตรมะเสง มะเมียนะคะมะโรง มะแม่ ฉลู อ่า เนี่ย เข้ามาเกี่ยวพันในดวงโคจรนี้ด้วย ถ้าเขาและเธอคนนั้นตรงทั้งราศี และตรงทั้งนักษัตรอยู่ในพลังงานคนคนเดียวกัน ถือว่าชี้ชัด ถือว่าใช่เลย ตัวเลขเนี่ยแทบไม่ ไม่ขึ้นมาเลยเนาะ เขาแค่บอกว่า ยังไงซะโอกาสกลับมาคืนดี ถือว่าสูงมากๆเลย อืม ไม่มีตัวเลขชี้ชัด มีแต่ราศีกับมีแต่นักษัตรเท่านั้น เพราะว่าพลังงานเนี่ยเป็นไพ่อยู่ในตำแหน่งของ Major Arcana ทั้งนั้น ถือว่าพลังงานนี้ค่อนข้าง ค่อนข้างมีอำนาจพอสมควร แสดงว่าคำพยากรณ์ใน random นี้ ถ้าใครเข้ามานะคะ ด้วยโชคชะตาพามาเจอ อาจจะเจอพลังงานนี้ และอาจจะเป็นสิ่งที่เรียกว่าความสมหวังได้นะ อืม มา เรามาว่ากันนะคะว่าพลังงานต่อไป คำถามต่อไปนะคะ ว่าเขาหวั่นไหวใจของเขาพร้อมที่จะมาสารภาพรักกับคุณ แล้วอยู่ในเกณฑ์ราศีนักษัตรบอกไปแล้วนะคะ เขาจะมา เขาเรียกว่ามาฟังลักษณะท่าทางของเขานะ เขาเป็นคนที่คิดก่อนพูด เป็นคนอาจจะดูนิ่งๆด้วยซ้ำไป แล้วก็เป็นคนที่บางครั้งดูพูดน้อย แต่บทจะพูดพูดเยอะเลยเนี่ย เขาเป็นคนลักษณะแบบนี้นะคะ ขอดูลักษณะเขาใบที่สอง ใบที่สาม เป็นคนที่จริงจังกับชีวิตจริงจังกับการทำงานบางครั้งถึงขั้นที่จะเรียกว่า ซีเรียสเลยก็ได้นะคะ เมื่อไหร่ที่เขาโฟกัสเรื่องงานเขาจะลืมทุกสิ่งทุกอย่างไปเลย ลืมแม้กระทั่งนัดคุณ ลืมแม้กระทั่งการโทรหาคุณนะคะ และก็นิสัยของเขาเนี่ย มีพลังงานว่า เขาเป็นคนที่ชอบพิมพ์มากกว่าชอบสื่อสารด้วยคำพูดที่เป็นวาจา ดังนั้นคนที่เป็นลักษณะนี้จะมีเกณฑ์เข้ามาในดวงชะตาของคุณในรอบหน้านะคะ ซึ่งการพยากรณ์ใน random นี้อาจจะตรงกับคุณเป็นบางช่วงบางตอนหรืออาจกำลังตรงในเวลานี้และอาจจะกำลังตรงมากกับอนาคตที่กำลังจะเกิดขึ้นและอาจจะเป็นคนที่คุณที่รู้สึกว่าเขากำลังแอบรักแอบส่งสัญญาณว่าเขามีใจที่หวั่นไหวกับคุณเขาจะเป็นคนนิสัยนิ่งๆนะคะเรียบง่ายนะแล้วเป็นคนคิดก่อนพูดนะคะบทพูดพูดเยอะเลยแต่มักจะพูดเรื่องเกี่ยวกับสิ่งที่มันเป็นประโยชน์ค่ะการงานจะไม่พูดอะไรที่เลอะเทอะไร้สาระนะคะ และเพราะอะไรเขาถึงหวั่นไหวกับคุณขอดูพลังงานการหวั่นไหวของเขาหน่อยนะคะเขาหวั่นไหวอะไรกับคุณ โอ้เขาอยากจะเชื่อมโยงความรู้สึกกับคุณเขาอยากจะแชร์ริ่งอยากจะแชร์ความรู้สึกกับคุณเกิดขึ้นนะคะอยากจะ มีทำความรู้จักกับคุณให้มากขึ้นแบบกระชับโอ้โห กระชับความรู้สึกอะแล้วไพ่ใบนี้อู้ตำแหน่งดีมากเลยนะ ราชินีเหรียญแล้วก็สิบไม้เท้านะคะ อืมที่เขาอยากเชื่อมโยงกับคุณน่ะคือเขามองว่าคุณน่ะเป็นคนที่น่ารักแล้วเป็นคนที่เอาการเอางานเป็นคนที่มีเป้าหมายในชีวิตค่อนข้างค่อนข้างชัดเจนถ้าถามว่าพลังงานของเขาในเวลานี้คือเขามองคุณในพื้นฐานที่ ดีมากๆนะคะอยู่ในมุมมองของความรู้สึกที่ดีและถ้าถามว่า ความรู้สึกของเขาเนี่ยอยากอยากจะพูดคุยกับคุณอยู่ตลอดเวลาเลยนะคะมีโอกาสที่จะอยู่ในที่ทำงานหรือกรอบการทำงานคล้ายคลึงกันหรืออยู่ในกรอบที่จะต้องมีการติดต่อพูดคุยประสานในเรื่องของการงานเหมือนกันนะคะเขามองคุณเป็นถึงคนที่อยู่ในตำแหน่งที่ดีคือหน้าที่การงานดีมีมุมมองความคิดที่ดีด้วยนะคะความสำเร็จก็ดีนะจึงอยากเชื่อมโยงอยากทำความรู้จักยิ่งคุยกับคุณเขารู้สึกดีแสดงว่าคนคนนี้ที่กำลังหวั่นไหวเนี่ยแล้วก็กำลังรู้สึกอยากจะสารภาพรักต้องมีต้องมีโอกาสได้โคจรเจอคุณบ้างแล้วหรืออาจจะเป็นคนรักเก่าของคุณหรืออาจจะเป็นคนที่คุณได้พูดคุยเรื่องงานด้วยจนเขารู้สึกประทับใจแสดงว่าคุณเจอเขาแล้วใช่อยู่ในใจคุณไหมคะใช่หรือเปล่าอ่ะเป็นคนนิ่งๆเรียบง่ายนะคะพูดชอบพิมพ์มากกว่าพูดนะเนาะเวลาที่พูดก็จะพูดแต่เรื่องงานดูแบบว่าสุขุมนุ่มลึกนะคะแต่จริงๆแล้วอ่ะเอ่อเวลาที่เขาพิมพ์เนี่ยเขาจะกลายเป็นคนที่โรแมนติกมากๆนะคะ เขาจะ action อย่างไรกับคุณต่อไป โอ้โหยังไม่กล้า action เขาไม่กล้าทำอะไรกับคุณเลยอ่ะเพราะอะไรรู้ป่ะเขากลัวคุณมีเจ้าของแล้วแบบว่าเขาไม่รู้อะว่าคุณมีแฟนหรือไม่มีแฟน เออแสดงว่าเขาคิดแอบกังวลใจนะคะต่อให้เป็นคนรักเก่าที่จะกลับมาเขาก็กังวลใจว่าคุณไปมีใหม่แล้วหรือยังหรือว่าจะเป็นคนที่จะเข้ามาใหม่ในชีวิตของคุณเขาก็แบบว่าเออคุณมีแล้วหรือยังคือเขาเขา action ต่อไปเนี่ยมันไม่กล้าเขาเป็นคนที่ไม่กล้า action แล้วพอรู้สึกว่ากลัวว่าจะเจอพลังงานของคุณมีเจ้าของแล้วเอ๊ะทำไมเขาถึงคิดว่าอย่างนั้น เขามองว่าคุณเป็นคนน่ารัก มัน มันไม่น่าเชื่อที่จะไม่มีแฟนอะ พูดง่ายๆ แล้วก็ใครไปไหนหรือ หรือว่าเขาคุยกับใครถามเกี่ยวกับเรื่องของคุณเกิดขึ้นนะนะคะ ก็จะมีพลังงานที่ดีก็คือเขามักทุกคนมักจะสื่อสารกับเขาหรือพูดคุยเกี่ยวกับคุณให้เขาฟังเนี่ย มักจะเป็นในทิศทางที่ดีหมดเลย เขาก็เลยคิดว่าแล้วอย่างเงี้ยคุณจะโสดได้อย่างไร เออ คุณต้องมีคนในใจหรือเปล่า แล้วคนในที่ทำงานไม่รู้หรือเปล่า เขาก็เลยไม่กล้าที่จะ take action หรือว่าแสดงออกอะไร แต่ถามว่าตอนนี้เขากำลังหวั่นไหว คือกำลังจะแพ้ใจตัวเอง อยากจะสารภาพรัก อยากจะเดินเข้ามาพูดคุย อยากจะทำความรู้จักกับคุณมากขึ้น แต่สิ่งที่เขารู้สึกก็คือเนี่ยเหมือนตามภาพที่ผู้ทำนายชี้เลยจ้ะ คืออะไรรู้ไหม กลัวคุณเมินเฉย กลัวคุณไม่สนใจ กลัวคุณมีแฟนแล้ว คือ แล้วอย่างเงี้ยเขาจะทำยังไงขอดูต่อ เหมือนเขาจะพยายามสืบต่อว่าคุณน่ะมีเจ้าเข้าเจ้าของในหัวใจแล้วหรือยัง มีใครที่เป็นคบอยู่เป็นตัวเป็นตนหรือพูดคุยหรือว่ากำลังเรียนรู้ใจกับใคร คือตอนนี้เดี๋ยวเขาจะสืบ เดี๋ยวเขาจะสืบด้วยด้วย สิ่งที่เขาจะทำด้วยเขาเรียกว่าสืบด้วยตัวเองแหละ อาจจะถามคนนั้นคนนี้นะคะ น่าจะสืบ เดี๋ยวคุณจะต้องรู้หรือมีใครมาบอกว่า เฮ้ย คนคนนั้นน่ะถามเรื่องแกเยอะจังเลย อ่ะ มันจะเป็นอารมณ์นี้เลย ขอดูพลังงานต่อมา แปดดาบคืออะไร คือเขารู้สึกว่ามันเหมือนเจอทางตันอะ ยิ่งสืบยิ่งเหมือนกับว่ามันเป็นปริศนาว่าคุณมีหรือไม่มี มันเหลือข้อนี้ข้อเดียว เอ๊ะ ถ้าคุณมีใจกับเขาทำยังไงดี หรือว่าคุณอยากให้คนเก่ากลับมา เราจะโพสต์ยังไงดี เอาเป็นว่าคุณควรจะทำยังไงต่อไปให้เขา take action เดินเข้ามาหาคุณ คุณต้องประกาศให้โลกรู้ค่ะ เออ คุณต้องประกาศให้โลกรู้ว่า ฉันโสดนะ โอ้โห มานั่งกิน เอ่อ มานั่งดื่มกาแฟคนเดียวก็ดีเหมือนกันชีวิตโสดก็หลั่นล้า คือบอกใบ้อะ เขาเรียกบอกใบ้อย่างมีจริตจักการว่าเราโสดนะ เรามา เอ่อ มานู่นมานี่คนเดียวเราโสด จะเป็นพลังงานที่ดีเนี่ย ไพ่บอกว่าในตำแหน่งพอเราถามไพ่ว่าเราจะทำยังไงดีให้เขารู้สึกไม่มืดแปดด้านก็คือเราต้อง the world ก็คือประกาศให้โลกรู้ค่ะ ว่าผ่านช่องทางไหนก็ได้ว่าเราอ่ะมีชีวิตที่โสด แล้วก็เราก็ทำอะไรด้วยตัวของเราเองได้ แบบ แบบมีจริต เออ อ่ะ เดี๋ยวขอดูพลังงานต่อมา ถ้าเขารู้ว่าคุณโสดจากการที่คุณโพสต์ด้วยตัวของคนเองหรือไม่เจตนาโพสต์แหละ แต่เหมือนว่าเราไปทำอะไรแล้วเรารู้สึกว่าเราไปคนเดียวตลอดเนาะ เออ มีนัยยะในการโพสต์ว่าเราโสดอะดูซิว่าเมื่อเขารู้ว่าคุณโสดการ take action ของเขาจะทำอย่างไร เดี๋ยวขออนุญาตเก็บไพ่นิดนึงนะ อยากรู้ความหมายเต็มๆหัวใจของเขานะคะ เขาจะทำอะไรต่อไป ขอไพ่สามใบค่ะ คนรักเก่ามีเกณฑ์เข้ามานะ เพราะว่ามาประสานหัวใจนะคะ และคนที่กำลังก้าวเข้ามาเป็นคนรักใหม่ของคุณนะ ก็เป็นคนโสดตัวเปล่านะ ไม่ได้มีพันธะนะคะ ไม่ได้มีใครนะ มีแต่หัวใจของคุณนี่แหละ อาจจะถ้าใครไม่ติดพันคนรักเก่าก็เตรียมตั้งรับความสัมพันธ์ใหม่นะ อ่ะ เมื่อเขา เมื่อคุณได้ประกาศไปแล้วว่าคุณโสดการ take action ของเขาจะทำอย่างไรต่อไปขอสักห้าใบเนาะ เออ โอ้โห เป้าหมายมีไว้ให้พุ่งชนเลยค่ะ เดี๋ยวเขาจะเดินหน้าเดินเกมเมื่อเขามั่นใจแล้วคุณโพสต์ด้วยตัวของคุณเองแล้วไม่ต้องไปสืบเสาะถามจากคนนั้นคนนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเขาจะมีพลังงานคือเป้าหมายคือพุ่งชนไปที่ความรู้สึกของคุณ เดี๋ยวเขาจะ take action ค่อนข้างชัดเจนแล้วทำแบบไหนล่ะขอสักห้าใบ อืม สองเหรียญนะ เป้าหมายแรกเนี่ยใบแรกนี่คือเดี๋ยวเขาเข้าเข้าหาคุณแล้ว สองเหรียญห้าไม้เท้านะคะ หนึ่งไม้เท้า หนึ่งโอเค อัศวินดาบหกดาบ แหมคนคนนี้ที่เขากำลังหวั่นไหวจะมาสารภาพเป้าหมายคือพุ่งชนและเขาคาดหวังความสำเร็จสูงด้วยนะว่าเขาเชื่อว่าตัวเขาน่ะไม่ไม่ใช่คนนิสัยไม่ดีอะไรแล้วเขาก็จะเต็มที่แล้วจะเปิดเผยความรู้สึกแต่ตอนนี้เขาขอกำลังเตรียมใจก่อนเตรียมพลังงานเตรียม energy เตรียมคำพูดเพราะเขารู้สึกว่ามันจะต้อง อ่าแบกรับคำตอบไว้ด้วยว่า ยินดีต้อนรับให้ลองคุยกันหรือว่าปฏิเสธเขากำลังเตรียมหัวใจของเขาอยู่นะคะแต่ว่าการเตรียมหัวใจของเขาเนี่ยมันไม่ได้เตรียมเพื่อที่จะความผิดหวังมากมายเนาะอย่างน้อยเนี่ยเขาก็ได้เปิดเผยความรู้สึกแต่เขาขอเวลาสักนิดนึงในการเตรียมใจนะคะเชื่อว่าจากนี้ไปเนี่ยไม่น่าจะเกินสอง สองถึงสามเดือนเนี่ยเขาน่าจะมาสารภาพรักคุณจริงๆแล้วเต็มบางคนก็ไวถึงสองสัปดาห์นี่ก็น่าจะสารภาพรักแล้วนะ และเขากำลังจัดสรรความรู้สึกความว้าวุ่นในใจคือเขาประมานะคะที่จะมาสื่อสารความรู้สึกกับคุณจนวันหนึ่งอะค่ะเดี๋ยวเขาจะเตรียมตัวเตรียมใจเตรียมคำพูดเตรียมความรู้สึกนะคะแต่เชื่อว่าเขาจะเข้ามาพูดคุยกับคุณน่ะกระชับพื้นที่ให้ให้แคบลงนะคะให้มีความคุ้นเคยกันมากขึ้นนะคะขจัดความสับสนในใจระหว่างกันและกันก่อนเนาะแต่ยังไงคุณก็รู้ว่าเขาชอบคุณแหละและเขาจะชัดเจนมากที่สุดในเรื่องของความสัมพันธ์ภายในตำแหน่งนี้เขาไม่สนเลยว่าคุณจะตอบแบบไหนเมื่อไหร่ก็ตามที่เขารู้สึกว่าเขา ทลายกำแพงของความกลัวความกังวลของเขาได้แล้วในการที่ทำความรู้จักคุณมากขึ้นนะคะเขาจะทำความรู้จักคุณก่อนเนาะและคำตอบของคุณจะปฏิเสธเขาหรืออย่างไรเขาไม่กังวลแล้วเพราะอะไรเพราะเขารู้สึกว่าเขาเขาทำเต็มที่แล้วนะคะต่อให้คุณปฏิเสธเขาเขาก็จะยังตื้ออยู่อ่าต่อให้คุณจะปฏิเสธเขาเขาก็ยังตื้ออยู่และถามว่ามันจะเสียใจไหมเขาก็เสียใจแหละแต่เขาจะตื้อต่อไปอย่างน้อยเนี่ยจะตื้อต่อไป คือจะขอเฝ้าเฝ้ามองคุณ ถ้าคุณปฏิเสธแล้วจะเฝ้ามองคุณอย่างนี้ยาวๆไปเลย อย่างน้อยก็หกเดือนยาวๆไปเลยนะคะ เชื่อมั่นว่าในสองสัปดาห์นี้จนถึงสองเดือนนี้จะมีเกณฑ์ที่เขาจะเข้าหาคุณมากขึ้น แสดงออกอย่างชัดเจนมากขึ้นนะคะ และ ต่อให้คุณ ปฏิเสธเขา เขาก็จะคงตามตื้อคุณอยู่ยาวๆไปนะคะ ยิ่งเป็นความรักเก่าเนี่ยยังไงยังไงเขาก็ไม่ท้อถอยที่จะตามตื้อคุณให้คุณให้อภัย ถ้าเป็นรักใหม่ก็จะตามตื้อคุณอยู่ดีนะคะ มา ขอเช็คพลังงานหน่อย ณ ตอนนี้ใจของเขารู้สึกกับคุณระดับไหน ภาพความรัก ภาพความฝันที่เขาอะส่งสัญญาณไว้ในใจนี่ อันนี้คือสิ่งที่อยู่ในใจของเขา เขาจินตนาการคุณกับเขาเวลาอยู่ด้วยกัน เป็นพลังงานแบบไหน โอ้โห Freedom นะคะ หัวใจ พื้นที่แห่งหัวใจ โอ้ย คืออิสระเสรีในความสัมพันธ์ คือเขาจินตนาการว่าถ้าคุณกับเขาได้อยู่ด้วยกันเนี่ย มันจะเป็นพลังงานแห่งความสุขนะคะ มันเป็นพลังงานแห่งความฝันหวาน แล้วก็เป็น เป็นอิสระของกันและกัน เราจะปล่อยใจให้ไหลไปกับท่วงทำนองของความรัก เราจะปล่อยใจให้ไหลไปกับ เอ่อ ความพูดง่ายๆเลยนะ เราจะปล่อยใจให้ไหลเมื่อไหร่ที่เราอยู่ด้วยกันสองคนน่ะ นี่คือภาพจินตนาการของเขานะ คือเขาอยากสัมผัส เขาอยากอยู่กับคุณ เขาอยากใช้ชีวิตอยู่กับคุณ เขาจะปล่อยใจเสรีให้อยู่กับคุณ เขาจะรู้สึกปลดปล่อยในทุกสิ่งทุกอย่างเกี่ยวกับความรู้สึก มันเหมือนกับว่าเขาได้คุณมาครอบครองแล้ว เขาจะมี เขาจะเป็นคนที่ คลั่งรักคุณเลยดีกว่านะคะ เป็นความคลั่งรักจนถึง เขาเรียกว่าคลั่งรักจนคลั่งรักไม่รู้จะคลั่งรักอย่างไรนะคะ อ่ะ ขอพลังงานต่อมา โอ้โห เขาเชื่อมั่นในโชคชะตาค่ะ ซามูไรศรัทธาซามูไรแล้วผู้ใหญ่ใจดีนะคะ เขามีความเชื่อมั่นว่าพลังงานที่เขาเขาเชื่อมั่นว่าคุณเป็นเนื้อคู่ของเขา แล้วเขาก็มองว่าคุณอาจจะเป็นคู่ที่อาจจะต้องเจอกัน ยังไงก็ตามเขาจะต้องเฝ้าตามตื้อเฝ้าชนะหัวใจคุณให้ได้ เพราะเขามองว่าคุณเป็นเนื้อคู่ของเขา และเขาก็มีความกล้าหาญที่จะเผชิญกับ อุปสรรคแม้ว่าใจของคุณจะปฏิเสธเขาก็ตามนะคะ และเขาก็เชื่อว่าคุณจะต้อง ใจอ่อน แล้วก็จะต้อง ยอมรับในสิ่งที่ที่เขาแสดงออกอย่างอบอุ่น แล้วก็ซื่อสัตย์ต่อหัวใจของเขา แล้วก็ take care ดูแลคุณจนกว่าคุณจะใจอ่อนยังไงเขาก็เขาจะต้องมีคุณให้ได้ เพราะเขารู้สึกว่าคุณคือพลังงานของเขาเนี่ยมันสัมผัสได้ว่าคุณคือคนที่ใช่ แล้วคุณก็เป็นคนที่ทำให้เขารู้สึกแบบถวิลหาและโหยหามากที่สุดในเวลานี้นะคะอ่ะ เดี๋ยวเราขอไปดูหน่อยนะคะ ความจริงจังและจริงใจที่เขาจะเข้าหาเราเนี่ยนะคะ คือความจริงใจเนี่ยไม่ใช่แค่รักโลภอย่างเดียว และหลงเราอย่างเดียว เขาคิดอะไรกับเราในเวลานี้ถึงหวั่นไหว โอ้โห ยังไงเขาก็เขาเขารักคุณดีกว่า เขาคลั่งรักเลยดีกว่า ไพ่เดวิลนี่มีความคลั่งรักสูงมากเลยนะคะ คลั่งรัก แล้วก็อยากจะดูแลหัวใจของคุณ ไพ่จักรพรรดินีนะ เก้าดาบนะคะโอ้โหเขาคลั่งรักคือถ้าเขาไม่ได้คุณอ่ะมันเหมือนกับว่า เขาคงต้องเสียใจอ่ะเขาจะเสียใจมากๆอย่างน้อยเขาต้องเปิดเผยความในใจแล้วตื้อให้ถึงที่สุด แล้วอะไรจะเกิดก็เกิดแต่ถ้าเขาไม่ทำอะไรเลยเขาจะไม่ได้ คนคนนี้มาอยู่ในกลางใจเขามันเป็นเรื่องที่น่าเสียใจแล้วมันจะเป็นความผิดพลาดในชีวิตที่เขาไม่คิดจะทำอะไรกับคนที่เขารู้สึกดีที่สุดในเวลานี้ก็คือคุณนั่นเองถือว่ามีความจริงจังและก็จริงใจมีความรักที่ร้อนแรงนะคะเนี่ยเขาได้ไพ่จักรพรรดิในพลังงานราศีของเขาแล้วก็ได้ไพ่หนึ่งเหรียญใหญ่หน้าที่การงานเขาจะทำเพื่อคุณนะคะเขาจะดูแลน้ำหัวใจของคุณไม่ให้เกิดรอยร้าวแล้วเขาก็จะประคบประหงมแล้วก็ปนเปื้อของคุณด้วยสิ่งที่เขาพยายามทำสร้างมันน่ะเนี่ยไพ่การเงินเหรียญใหญ่นี่ถือว่าดีมากๆนะคะเป็นคู่ที่อยู่ด้วยกันจากเนี้ยชีวิตจากนี้มันจะดีต่อให้เป็นรักเก่าที่พังทลายไปแล้วถ้ากลับมาในรอบนี้แล้วตรงกับราศีตรงกับนักษัตรถือว่าเขากลับมาเพื่อกอบกู้ความรักให้มันดีขึ้นเลยนะคะแต่ถ้าเป็นรักใหม่เนี่ยหมายถึงว่าเขาจะรักษาดูแลหัวใจของคุณไม่ให้เกิดตำหนิไม่ให้เกิดรอยร้าวเลย พลังงานเขาคลั่งรักค่ะแหมมีความคลั่งรักร้อนแรงนะสมแล้วเนาะที่ได้พลังงานของธาตุไฟแล้วก็มีความเป็นธาตุดินเข้ามาหนักแน่นแล้วก็ร้อนแรงด้วยคุณเห็นภูเขาไฟระเบิดป่ะเออเวลาคลั่งรักนะอืมอ่ะขอดูโชคชะตาหน่อยความรักครั้งนี้นะโชคชะตาอยากจะบอกพลังคนที่เป็นเจ้าของ random นะคะบอกคุณว่าไม่ต้องกังวลหรอกความรักครั้งนี้ให้คุณมองว่าเหมือนเหมือนพลังงานของความเป็นเพื่อนให้เราคบกันในความรู้สึกไปไหนไปกันสนุกสนานนะคะ แล้วก็ปล่อยให้ล่องลอยปล่อยให้อะไรมันจะเกิดให้มันเกิดถ้าคุณรู้สึกว่ารักครั้งนี้คุณอยากจะคบหา และคุณคุณอยากจะเขาเรียกว่าอยากจะ อยากจะมีความรักอีกครั้งอยากจะยืนหยัดที่จะมีความรักอีกครั้งไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นขอให้คุณ balance ชีวิตให้ดีอย่าอย่าตึงเกินไปอย่าหย่อนเกินไปทุกความสัมพันธ์ให้มองว่าเราไปด้วยกันได้หนักนิดเบาหน่อยแล้วก็อภัยหรือว่าเราจะแบบว่าเอ่อเรียนรู้กับเขาพูดคุยกันในเชิงเป็นมิตรภาพก่อนก็ได้แล้วค่อย ตกลงกันว่าเราจะคบกันแบบลึกซึ้งเราสามารถคุณสามารถเริ่มต้นได้ค่ะขอให้คุณเปิดใจเปิดรับมิตรภาพใหม่ๆก่อนแล้วก็ดูหัวใจของคุณและอย่าไปกลัวกับสิ่งที่มันเรียกว่าความผิดพลาดในความสัมพันธ์ ใดๆก็ตามนะคะถ้าครั้งนี้เราประคับประคองด้วยดีเรายืนหยัดที่เราจะสู้ด้วยดีนะคะคุณก็อาจจะมีเกณฑ์พบคุณก็อาจจะสามารถฟันฝ่าความรักก็อาจจะเป็นความรักที่ดีก็ได้ไม่มีใครการันตีไม่มีใครรับประกันแต่สิ่งหนึ่งคือคุณจะได้ทดสอบตัวเองว่าคุณจะประคับประคองความสัมพันธ์ได้อย่างไรอย่างน้อยคุณได้ลงเอยกับความรักอย่างแน่นอนนะคะอ่ะ พลังงานนี้นะคะมีความชัดเจนและมีความรวดเร็วในการที่จะเกิดขึ้นสักกี่มากน้อยนะคะอาจารย์ผู้ทำนายมองไว้ประมาณสองสัปดาห์เป็นต้นไปแล้วนะถึงสองเดือนเนาะ พลังงานความรักขอความชัดเจนอีกนิดนึงนะคะ เขาคลั่งรักแล้วค่ะ เขาเป็น King of Cup นะคะ เขามีพลังงานที่หวั่นไหวมาก และอยากจะสารภาพรักกับคุณ โอ้ ไม่นานนี้หรอกค่ะ เพราะเขาอยากจะสารภาพรักแล้ว เขาเก็บความรู้สึกเอาไว้ไม่ได้ละ และ Judgment มันเป็นโชคชะตาจริงๆ จากนี้ไปค่ะ ลองลุ้นดู สอง สัปดาห์ไปจนถึง สอง เดือนนี้ อาจจะมีเกณฑ์ความรัก ใครก็ตามที่เจอ random นี้นะ ไม่ว่าจะเจอตอนไหนก็ตาม random นี้จะผ่านไป สาม เดือน หก เดือน หนึ่ง ปี หรือหลายปีๆ ถ้าคุณมาเจอในครั้งแรก ให้ถือว่าให้คุณบวกอีก สอง เดือน ถ้าคุณเจอในครั้งแรกบวกไปสองเดือนน่าอาจจะเป็นความรักที่กำลังจะเกิดขึ้น เขากำลังเข้ามาหรือบางคนเข้ามาแล้ว ขอให้ดื่มด่ำกับความสัมพันธ์นี้อย่างมีความสุข ปล่อยใจไหล freedom ไปเลยค่ะ อิสระในความสัมพันธ์ที่เราจะเอ่อเปิดใจรับรักซึ่งกันและกันนะคะ มีเป้าหมายชีวิตอยาก คือเขาเรียกเปิดใจพูดคุย ยอมรับข้อดีข้อเสียตั้งแต่ต้น แล้วมันจะเกิดการพัฒนาแห่งรักอย่างยอดเยี่ยมค่ะ เป็นกำลังใจให้โชคชะตาเอา โชคชะตานำพาเนาะให้คุณเจอ random นี้ นั่นหมายความพลังงานนี้ย่อมมีเกณฑ์เกิดขึ้นกับคุณอย่างแน่นอนค่ะ เป็นกำลังใจให้นะคะ แต่ถ้าอยากให้ชี้ชัด อยากดูดวงส่วนตัวทักถามเป็นการส่วนตัวได้เลยนะคะ ถ้าใครอยากหา ไอ ดี ไลน์ ของอาจารย์ดูที่หน้าปกนะคะ YouTube ได้เลย มีตรงนั้นเรียบร้อยแล้วนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตาม ใครที่อยากจะแบ่งปันค่าครูเนอะสามารถหรือรู้สึกว่าหัวใจพองฟูสัมผัสดวงแล้วเป็นตามนั้น อยากจะแบ่งปันก็สามารถดูในรายละเอียดของคำอธิบายใต้คลิปนี้ก็จะมีการแบ่งปันเกิดขึ้น หรือใครอยากกดปุ่ม Super Thanks หรือใครอยากกดปุ่มแชร์ แล้วแต่คุณสะดวกสบายใจ เป็นนิมิตหมายที่ดีค่ะ เป็นผู้ให้ที่ใจดี ขอบคุณที่ให้ ขอบคุณที่ที่ มอบน้ำใจให้อาจารย์นะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ